ครับในเกียร์ของวีโก้ เกียร์วีโก้ก็ขณะนี้ได้กำลังทำการ overhaul นะครับหรือเปลี่ยนชิ้นส่วนอะไหล่ ก็มีมากมายหลายชิ้น นะครับอย่างเช่นจำพวกนี้ อะไหล่ที่เราเปลี่ยนออกนะครับ มีทั้งดีมีทั้งเสียนะครับแต่การ overhaul ต้องเปลี่ยนทั้งหมด แต่วันนี้มีอยู่หนึ่งเรื่องนะครับ เรื่อง การช่วยเบรกของระบบเกียร์นะครับหรืออีกอย่างหนึ่ง จะเรียกกันในโหมดของ Engine Brake นะครับ Engine Brake มีหน้าที่ทำอะไร มีหน้าที่นะครับในขณะที่เราเหยียบคันเร่ง แล้วเราปล่อยนะครับปล่อยเหยียบเบรก ในขณะที่เราเหยียบเบรกนะครับตัวเกียร์ ก็จะเป็น มีชุดผ้าเบรก นะครับอยู่ภายใน ลูกเกียร์ภายในตำแหน่งตรงนี้นะครับ ก็จะมีหน้าที่ช่วยเบรกอีกแรงหนึ่ง นะครับนอกจากล้อที่จะทำประกันเบรกตัวเองแล้วภายในเกียร์ก็ยังมีการช่วยเบรกนะครับ ช่วยเบรกอีกระดับหนึ่ง เพราะฉะนั้น หลายคนเคยสงสัยนะครับว่า ในขณะเบรก หรือขณะ เราผ่อนคันเร่งนะครับ บางครั้ง เหมือนกับมีการเบรก นะครับมีการเบรกช่วย ก็คือหน้าตาเป็นแบบนี้นะครับ จะอยู่ภายในเกียร์ หลักๆคือช่วยชะลอนะครับช่วยชะลอ ความเร็ว จากตัวเกียร์เองแล้วก็จากล้อ นะครับไม่มีอะไรมาก ก็บางท่านสงสัยนะครับก็เลยตอบคำถาม บางท่านได้ถามกันมาเข้ามานะครับว่าในเกียร์มีการ เบรกตัวเองได้ไหมก็ตอบว่ามีนะครับ แต่ละรุ่นแต่ละชนิดอาจแตกต่างกันไป อาจจะมีชุดผ้าเบรกและก็ไม่มีผ้าเบรกนะครับในเกียร์รุ่นใหม่ๆจะไม่ได้ใช้ผ้าเบรกชุดนี้ช่วย ครับจะเป็นไฟฟ้าทั้งหมด เรื่องแรงดันนะครับ ตัวอย่างนะครับตัวอย่าง เอนจินช่วยเบรกทำได้อย่างไรนะครับก็คือการสั่งฉีดน้ำมันเข้าทางรูนี้ นะครับฉีดน้ำมันเข้าทางนี้ ภายในนะครับภายในก็จะมีชุดลูกสูบ ตัวนี้นะครับไว้คอยดันเข้าแล้วก็ออกนะครับเพื่อ บังคับกด ชุดผ้าเบรกของเกียร์นะครับตรงนี้นะครับให้มีความตึงหย่อน นะครับหลักการง่ายๆคือสั่งฉีดน้ำมัน เข้าไปนะครับ เพื่อให้ ลูกสูบ มีการทำงานเข้าแล้วก็ออก ครับดูวิธีการทำงานคร่าวๆนะครับคือชุดลูกสูบ ตรงนี้ทางเดินน้ำมันนะครับในขณะที่มีการฉีดน้ำมันเข้าไป นะครับลูกสูบก็จะทำงาน นะครับทางด้านเข้า นะครับแล้วก็ออก เพื่อ นะครับเพื่อไปกด ผ้าเบรกให้มีความตึงแล้วก็หย่อน นะครับนี่คือ อีกหนึ่งการช่วยเบรกนะครับอีกหนึ่งการบังคับเบรก ก็สาระเล็กๆน้อยๆนะครับกับการตอบคำถามของสมาชิกหลายๆท่านที่ถามกันมา เรื่อง Engine Brake ขอบคุณครับ